สวัสดีะยินดีต้อนรับสู่สื่อการเรียนรู้ด้วยตนเองเรื่องคู่มือบุคลากรใหม่ศูนย์วิทยาศา rivals, สตร์การแพทย์ที่3นครสวรรค์สื่อการเรียนรู้นี้จะทําโดยกลุ่มพันฒนาคุณภาพและวิชาการศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์ที่3มนครสวรรค์วัตถุประสงค์1เพื่อให้ความรู้ความเข้าใจเบื้องต้นแก่บุคลากรใหม่รวมถึงนักศึกษาฝาึกงานก่อนที่จะเริ่มปฏิบัติงานในศูนย์สเพื่อให้บุคลากรใหม่สามารถปฏิบัติได้อย่างถูกต้องและสอดคล้องกับระบบคุณภาพที่ศูนย์ดำเนินการ วิธีการเรียน1เมื่อเริ่มเรียนผู้เรียนจะต้องทำการลงทะเบียนเรียนผ่าน QR code ที่แสดงในวิดีโอหรือกดลิงก์โดยบันทึกข้อมูลจริงและอีเมลที่สามารถติดต่อได้2ผู้เรียนจะต้องฟังการบรรยายผ่านวิดีโอนี้อย่างตั้งใจ3ระหว่างการบรรยายจะมี QR code แบบทดสอบความเข้าใจระหว่างบทเรียนให้ผู้เรียนนั้ทำการสแกน QR code หรือกดลิงก์แล้วทำแบบทดสอบ สผู้รับผิดชอบจะรายงานผลการเรียนให้ผู้เรียนทางอีเมลภายใน7วันหลังจากที่ผู้เรียนทําแบบทดสอบครบทุกส่วนแล้ว5เกณฑ์การพิจารณาผู้ผ่านการอบรมคือได้คะแนนผลทดสอบไม่น้อยกว่าร้อยละทุกส่วนอุปกรณ์การเรียนผู้เรียนจะต้องเตรียมคอมพิวเตอร์และหรือโทรศัพท์สมาร์ทโฟน คู่มือบุคลากรใหม่ศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์ที่3นครสวรรค์ประกอบด้วย3ส่วนคือส่วนที่1เป็นการแนะนำองค์กรและแนวทางปฏิบัติด้านระเบียบราชการส่วนที่2แยกเป็น2ด้านคือแนวทางการปฏิบัติตามมาตรฐานระบบบริหารคุณภาพของศูนย์และแนวทางปฏิบัติเพื่อความมั่นคงปลอดภัยของระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ ส่วนที่3เป็นแนวทางปฏิบัติด้านความปลอดภัยในที่ทำงานผู้เรียนจะต้องใช้เวลาและให้ความสนใจเรียนรู้ให้ครบทั้ง3ส่วนก่อนที่จะเข้าสู่การปฏิบัติงานสำหรับบทเรียนนี้เป็นแนวทางปฏิบัติเพื่อความมั่นคงปลอดภัยของระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ให้ความสำคัญกับการนำระบบเทคโนโลยีสารสนเทศมาใช้ในการปฏิบัติงานและให้บริการประชาชนเป็นการสนับสนุนยุทธศาสตร์ชาติที่จะขับเคลื่อนประเทศไทยเข้าสู่ยุคดิจิตอลโดยได้ออกกฎระเบียบในการใช้ระบบเทคโนโลยีสารสนเทศให้มีความปลอดภัยสอบท้องกับกฎหมายที่เกี่ยวข้อง โดยมาตรฐานความมั่นคงปลอดภัยของระบบเทคโนโลยีสารสนเทศมีวัตถุประสงค์หลัก3ข้อคือ1เพื่อรักษาความลับข้อมูลหรือสารสนเทศที่เป็นข้อมูลส่วนบุคคลข้อมูลของลูกค้าข้อมูลที่เป็นความลับขององค์กรหรือข้อมูลสำคัญที่องค์กรไม่ต้องการเปิดเผยสู่สาธารณะต้องได้รับการปกป,ป้องอย่างเพียงพอ 2. เพื่อรับประกันความครบถ้วนถูกต้องของข้อมูลและสารสนเทศองค์กรต้องมีวิธีการปฏิบัติเพื่อป้องกันการเข้าถึงข้อมูลและการแก้ไขเปลี่ยนแปลงข้อมูลโดยผู้ไม่มีสิทธิ์รวมถึงระบบสารสนเทศที่นํามาใช้ในองค์กรควรได้มาตรฐานสามารถป้องกันการบันทึกข้อมูลที่ไม่ถูกต้องหรือไม่ครบถ้วนได้3 เพื่อความพร้อมใช้งานองค์กรต้องมีวิธีการปฏิบัติเพื่อมั่นใจว่าจะสามารถให้บริการได้ตลอดเวลามีกระบวนการที่ป้องกันความเสี่ยงต่างๆที่อาจเกิดขึ้นแล้วส่งผลกระทบทําให้ระบบคอมพิวเตอร์ขององค์กรล่มไม่สามารถให้บริการได้รวมถึงต้องมีกระบวนการในการกู้คืนระบบที่รวดเร็ว ศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์ที่3นครสวรรค์สนับสนุนให้มีการนำเทคโนโลยีสารสนเทศมาใช้ในการปฏิบัติงานภายใต้ระบบความมั่นคงปลอดภัยตามมาตรฐาน ISO/IEC 2 7 0 0 1 Information Security Management System ISMS และสอดคล้องกับกฎหมายที่เกี่ยวข้องรวมถึงแผนพัฒนาดิจิทัลกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ส่งเสริมให้ เกิดธรรมภิบาลข้อมูลภาครัฐดังนั้นบุคลากรของศูนย์ต้องทราบและปฏิบัติตามข้อกำหนดต่างๆด้านเทคโนโลยีสารสนเทศทั้งนี้การละเวน้นไม่ปฏิบัติตามอาจมีความผิดตามกฎหมายจึงมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่บุคลากรใหม่ทุกคนควรได้รับทราบก่อนเข้าปฏิบัติงานบทเรียนนี้มุ่งเน้นถึงแนวทางในการปฏิบัติอะไรเป็นสิ่งที่ควรปฏิบัติและอะไรเป็นสิ่งที่ไม่ควรปฏิบัติในการใช้งานระบบคอมพิวเตอร์และระบบสารสนเทศของหน่วยงาน โดยแยกเป็นด้านต่างๆรวม7ดด้านคือการดูแลเครื่องคอมพิวเตอร์ของราชการการกำหนดรหัสผ่านเครื่องคอมพิวเตอร์การยืนยันตัวตนหรือพิสูจน์ตัวตนการใช้งานเครื่องคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์ชนิดพกพาส่วนบุคคลการควบคุมทรัพย์สินสารสนเทศความรับผิดชอบของผู้ใช้งานบทลงโทษตามแนวทางการจัดการความปลอดภัยด้านสารสนเทศของกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เรามาเริ่มกันเลยนะคะ เคร called, ื computer computer ies, ่องคอมพิวเตอร์ของราชการหมายถึงคอมพิวเตอร์ของทางราชการที่ใช้งานเฉพาะบุคคลและคอมพิวเตอร์ของทางราชการที่ใช้งานร่วมกันโดยปกติผู้ใช้งานสามารถสังเกตได้ว่าเครื่องคอมพิวเตอร์ของราชการจะมีรหัสคารุภัณฑ์ติดกำกับไว้ที่ตัวเครื่องเสมอเครื่องคอมพิวเตอร์ของราชการที่ใช้งานเฉพาะบุคคลเครื่องคอมพิวเตอร์ของราชการที่ใช้งานเฉพาะบุคคลหมายถึงคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะและคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กที่มีผู้ใช้งานประจำเป็นบุคคลใดบุคคลหนึ่งตัวอย่างที่หนึ่ง เจ้าหน้าที่การเงินมีโต๊ะทำงานของตัวเองและมีเครื่องคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะติดตั้งไว้ใช้งานเป็นการเฉพาะเรื่องการเงินและบัญชีซึ่งไม่มีบุคคลอื่นมาใช้ร่วมด้วยคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะเครื่องนั้นคือเครื่องคอมพิวเตอร์ของราชการที่ใช้งานเฉพาะบุคคลคือเจ้าหน้าที่การเงินตัวอย่างที่2หน่วยงานได้จัดเครื่องคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กไว้สำหรับผู้อำนวยการและหัวหน้างานทุกคนเพื่อใช้งานการราชการและอำนวยความสะดวกในการปฏิบัติราชการนอกสถานที่ โดยผู้อํำนวยการและหัวหน้างานทุกคนได้ลงนามเป็นผู้เบิกเครื่องคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กดังกล่าวไปใช้เครื่องคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กดังกล่าวถือเป็นเครื่องคอมพิวเตอร์ของราชการที่ใช้งานเฉพาะบุคคลการดูแลเครื่องคอมพิวเตอร์ของราชการที่ใช้งานเฉพาะบุคคลสิ่งที่ควรปฏิบัติ ผู้ใช้งานต้องตั้งรหัสผ่านเครื่องคอมพิวเตอร์ของราชการที่ใช้งานเฉพาะบุคคลเมื่อมีการเปิดเครื่องคอมพิวเตอร์จะเข้าสู่โหมดล็อกสกรีนและให้ผู้ใช้งานใส่รหัสผ่านทั้งนี้เพื่อป้องกันการเข้าถึงข้อมูลโดยผู้ไม่มีสิทธิ์ผู้ใช้งานควรจัดเรียงไฟล์ข้อมูลให้เป็นหมวดหมู่เป็นระเบียบง่ายต่อการค้นหาและหมั่นทำความสะอาดเครื่องคอมพิวเตอร์และส่วนประกอบเป็นประจำ ต้องระมัดระวังการทานเครื่องดื่มอาหารขนมขณะปฏิบัติงานกับคอมพิวเตอร์เนื่องจากมีความเสี่ยงที่อาหารและเครื่องดื่มจะหกหล่นทำให้คอมพิวเตอร์และอุปกรณ์ต่อพ่วงได้รับความเสียหายสกรปรกและอาจเป็นสาเหตุให้หมดและมแมลงมากินเศษอาหารทำให้เกิดความชำรุดเสียหายได้ผู้ใช้งานที่ใช้คอมพิวเตอร์ชนิดพกพาหรือคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กควรทำการสำรองข้อมูลโดยวิธีการและสื่อต่างๆเพื่อป้องกันการสูญหายของข้อมูลอาทิการสำรองข้อมูลไว้บนคลาวด์หรือเซิร์ฟเวอ a r ฮาร์ดดิสเป็นต้น ผู้ใช้งานควรตั้งโปรแกร,รมให้คอมพิวเตอร์หลอกอัตโนมัติเมื่อจอนิ่งนาน15นาทีหรือในเวลาที่เหมาะสมแต่ไม่ควรเกิน15นาทีเพื่อป้องกันการเข้าถึงข้อมูลโดยผู้ไม่มีสิทธิ์ในช่วงที่ผู้ใช้งานไม่ได้นั่งประจำที่คอมพิวเตอร์ ผู้ดูแลระบบควรอัปเดตเวอร์ชันของระบบปฏิบัติการอย่างสม่ำเสมอให้มีความทันสมัยเพื่อสามารถป้องกันการถูกโจมตีจากโปรแกรมโจมตีต่างๆซึ่งมีการเปลี่ยนแปลงใหม่อยู่ตลอดเวลาและควรติดตั้งโปรแกรมป้องกันไวรัสที่กรมจัดหาให้และตรวจสอบให้พร้อมใช้งานอยู่เสมอผู้ดูแลระบบควรตรวจสอบเครื่องสำรองไฟฟ้าตามระยะเวลาที่กำหนดอยู่เป็นประจำเพื่อให้แน่ใจว่าเครื่องสำรองไฟฟ้าสามารถทำงานได้ตามปกติเพื่อป้องกันการสูญเสียข้อมูลเมื่อเกิดเหตุการณ์ไฟฟ้าตกไฟฟ้าดับ นอกจากนี้ควรตรวจสอบอุปกรณ์ที่ต่อพว่วงกับเครื่องสำรองไฟฟ้าให้เอเหมาะสมเพื่อให้มีเวลามากพอที่ผู้ใช้งานจะสามารถจัดเก็บข้อมูลและปิดคอมพิวเตอร์ได้ทันสิ่งที่ไม่ควรปฏิบัติผู้ใช้งานไม่ควรใช้ระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์ของกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เปิดใช้งานโปรแกรมออนไลน์เพื่อความบันเทิงทุกประเภทอาทิการดูหนังฟังเพลงเล่นเกมในระหว่างงอเวลาปฏิบัติราชการ ผู้ใช้งานไม่ควรใช้สินทรัพย์ของราชการคอมพิวเตอร์ของราชการเพื่อประโยชน์ทางการค้าเช่นการประกาศขายสินค้าออนไลน์เป็นต้นผู้ใช้งานไม่ควรใช้สินทรัพย์ของหน่วยงานคอมพิวเตอร์ของราชการเพื่อการเผยแพร่ข้อมูลข้อความรูปภาพหรือสิ่งอื่นใดที่มีลักษณะขัดต่อศีลธรรมความมั่นคงของประเทศกฎหมายหรือกระทบต่อภารกิจของกรมอาทิ การโพสข้อความวิาพากษ์วิจารณ์การเมืองการคอมเมนต์ด้วยข้อความหยาบคายการโพสตภาพโป,ป๊เปลือยเป็นต้นผู้ใช้งานไม่ควรกระทําการใดๆเพื่อเป็นการดักข้อมูลไม่ว่าข้อความภาพเสียงหรือสิ่งอื่นใดในเครือข่ายระบบสารสนเทศของกรมโดยเด็ดขาดไม่ว่าด้วยวิธีการใดก็ตามผู้ใช้งานต้องไม่ลบเปลี่ยนแปลงแก้ไขโปรแกรมที่ติดตั้งบนเครื่องคอมพิวเตอร์ของหน่วยงานโดยเฉพาะการกระทําที่ไม่ได้ตั้งใจเมื่อมีการกดผิดพลาดและมีข้อความเตือนขึ้นมา ผู้ใช้งานต้องอ่านข้อความเตือนนั้นให้ดีก่อนตัดสินใจตกลงให้คอมพิวเตอร์ดำเนินการต่อหากไม่มั่นใจให้สอบถามผู้ดูแลระบบผู้ใช้งานต้องไม่คัดลอกโปรแกรมต่างๆรวมถึงรหัสลิขสิทธิ์ของโปรแกรมแล้วนำไปติดตั้งบนเครื่องคอมพิวเตอร์ส่วนตัวหรือแก้ไขหรือนำไปให้ผู้อื่นใช้งานโดยผิดกฎหมายการกำหนดรหัสผ่านเครื่องคอมพิวเตอร์รหัสผ่านหรือพาสเวิร์ดเป็นวิธีการหนึ่งที่จะป้องกันการเข้าถึงข้อมูลโดยผู้ที่ไม่มีสิทธิ รหัสผ่านมักจะถูกกำหนดเมื่อเข้าใช้งานระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์เข้าใช้งานระบบอินเทอร์เน็ตเมื่อเปิดคอมพิวเตอร์เมื่อทำธุรกรรมทางการเงินหรือเมื่อต้องการเปิดอีเมลเป็นต้นนอดังนั้นรหัสผ่านไม่ควรที่จะเดาได้ง่ายโดยควรกำหนดไม่น้อยกว่า8ตัวอักษรรหัสผ่านที่ดีควรเป็นการประกอบด้วยตัวเลขตัวอักษรภาษาอังกฤษที่เป็นตัวใหญ่และตัวเล็กและอักขระพิเศษเช่น HFXA6AB หรือหากท่านต้องการตั้งรหัสผ่านเป็นวันเกิดหรือเบอร์โทรศัพท์ซึ่งเดาได้ง่าย ท่านต้องใส่ตัวอักษรผสมเข้าไปด้วยจะทำให้รหัสผ่านนั้นเดาได้ยากเช่น w u บ0 1 2 9 2 0 1 4 e t v เมื่อมีสัญญาณบอกเหตุว่ารหัสผ่านอาจรั่วไหลไปแล้วควรทำการเปลี่ยนรหัสผ่านทันทีสิ่งที่ไม่ควรปฏิบัติกำหนดรหัสผ่านที่เป็นแบบแผนและง่ายต่อการคาดเดายกตัวอย่าง ABCDEF หรือ AAAA a a หรือ123456หรือ654321หรือ1111 1หหรือข้อความพาสเวิร์ด กำหนดรหัสผ่านที่เกี่ยวข้องกับผู้ใช้งานเช่นชื่อสกุลวันเดือนปีเกิดที่อยู่เป็นต้นใช้รหัสผ่านร่วมกับบุคคลอื่นหรือให้รหัสผ่านของตนเองแก่บ,บุคคลอื่นการศึกษาของนอตพาซึ่งเป็นเครื่องมือจัดการรหัสผ่านจากทีมที่อยู่เบื้องหลังนอตวี PN ร่วมมือกับนักวิจัยอิสระเผยให้เห็นว่า86%ของการโจมตีทางไซเบอร์มาจากข้อมูลส่วนตัวที่ถูกกโมยมาจากบัญชีธนาคารออนไลน์และอีเมล โดยสินค้าที่ขายบ่อยที่สุดบนดักเว็บเกือบ20%คือรหัสผ่านแต่ถึงอย่างไรผู้คนก็คงยังใช้รหัสที่คาดเดาได้ง่ายโดยเลือกจากชุดตัวเลขขอที่คิดขึ้นมาแบบง่ายๆไม่ได้คำนึงถึงความสำคัญของการรักษาความปลอดภัยด้วยรหัสผ่านที่แข็งแกร่งเพื่อปกป้องข้อมูลส่วนบุคคลโดยรหัสผ่านยอดนิยมประจำปี2023ยังคงเป็นแชมป์เก่าอย่าง1 2 3 4 5 6เป็นอันดับหติดต่อกัน5ปี นอกจากนี้ยังมีรหัสที่กำหนดโดยระบบอย่าง p a s s วิร์และ a อดมินที่ไม่เคยติดอันดับต้นๆเลยสักครั้งแต่ทยานเข้ามาติด10อันดับแรกในปีล่าสุดสังเกตได้ว่านอกจากผู้คนจะไม่ได้ปรับปรุงการสร้างรหัสให้รัดก,กุมแล้วยังยึดต,ติดกับรหัสดั้งเดิมซึ่งไม่ปลอดภัยเอาเสียเลยโดย10อันดับแรกของรหัสยอดนิยมประจำปี2023ได้แก่อันดับ1 123456อันดับ2 a แอดมินอันดับ3 1234567 8อันดับ4 1234567 8 9อันดับ5 1234อันดับ6 1235อันดับ7 password อันดับ 8, 8. 123อันดับ9 AA 123456อันดับ10 1234567 8 90 สิ่งที่น่าตกใจที่สุดจากรายงานนี้ก็คือ10อันดับแรกของรหัสยอดนิยมนี้สามารถแฮ็กได้ภายในเวลาไม่ถึง1วินาทีและจาก20อันดับแรกมีเพียง u n o n admin123 และ user ที่ใช้เวลาแฮก17วินาที11วินาที1วินาทีตามลำดับจากข้อมูลนี้เราควรจะกคำนึงถึงความสำคัญของการกำหนดรหัสผ่านเพื่อรักษาความปลอดภัยของข้อมูล สิ่งที่ไม่ควรปฏิบัติใช้โปรแกรมช่วยในการจำรหัสผ่านเพื่อให้คอมพิวเตอร์แสดงรหัสผ่านอัตโนมัติเมื่อเข้าใช้งานครั้งต่อไปโดยหลังจากใส่รหัสผ่านคอมพิวเตอร์จะขึ้นหนอข้อความให้ยืนยันว่าท่านต้องการให้คอมพิวเตอร์จำรหัสผ่านหรือไม่หากท่านไม่อ่านข้อความเตือนให้ดีจะเผลอโอเค ดังนั้นจึงควรระมัดระวังเป็นพิเศษโดยเฉพาะเมื่อต้องใช้คอมพิวเตอร์สาธารณะคอมพิวเตอร์ในร้านคาเฟ่หรือคอมพิวเตอร์ที่ใช้ร่วมงานกับคนอื่นสิ่งที่ไม่ควรปฏิบตัติจดรหัสผ่านไว้ในสถานที่ที่ง่ายต่อการสังเกตเห็นของคนอื่นทําให้อาจถูกแฮ็กข้อมูลส่วนบุคคลและนําไปใช้ในทางผิดกฎหมายได้การยืนยันตัวตนหรือพิสูจน์ตัวตนในหน่วยงานมีการกําหนดให้ยืนยันตัวบุคคลอาทิการสแกนนิ้วมือการสแกนรูม่านตาการสแกนใบหน้า หรือการใช้คีกาดเพื่อกำหนดบุคคลให้เข้าถึงพื้นที่ควบคุมพิเศษหรือพื้นที่ห่วงห้ามสิ่งที่ควรปฏิบตัติหากการยืนยันหรือพิสูจน์ตัวตนมีปัญหาผู้ใช้งานต้องแจ้งให้ผู้ดูแลระบบทราบทันทีหากมีบุคคลในหน่วยงานลาออกหรือยกย้ายหน่วยงานให้ทำหนังสือแจ้งมายังผู้ดูแลระบบเป็นลายลักษณ์อักษรเพื่อยกเลิกสิทธิการใช้งานกรณีที่หน่วยงานกำหนดสิทธิให้บุคคลภายนอกยกตัวอย่างนักศึกษาฝึกงานช่างซ่อมบำรุงควรกำหนดวันหมดอายุให้สิทธินั้นด้วย เมื่อครบกำหนดเวลาสิทธินั้นจะหมดอายุอัตโนมัติเพื่อป้องกันการลืมยกเลิกสิทธิ์หากต้องการเพิ่มลบแก้ไขรายชื่อผู้ใช้งานของระบบสารสนเทศของกรมให้หน่วยงานทำหนังสือแจ้งมายัางผู้ดูแลระบบเป็นลายลักษณ์อักษรโดยทำหนังสือถึงผู้อำนวยการศูนย์เทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อจะได้จัดการสิทธตามคำร้องขอ สิ่งที่ไม่ควรปฏิบัติใช้สินทรัพย์หรือระบบสารสนเทศของกรมโดยใช้ชื่อและรหัสผ่านของผู้อื่นหรือใช้ชื่อและรหัสผ่านของตนเองเพื่อนำพาบุคคลอื่นเข้าถึงพื้นที่ห่วงห้ามโดยแอบแฝงการกระทำแบบนี้ย่อมแสดงถึงเจตนาที่ไม่ดีและทำให้ทวนสอบไม่ได้การใช้งานเครื่องคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์ชนิดพกพาส่วนบุคคล Mobile Device หมายรวมถึงคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์แท็บเล็ตโทรศัพท์มือถือ External Hard Disk Flash Drive และอื่นๆที่เป็นอุปกรณ์ส่วนตัวแล้วนำอุปกรณ์เหล่านั้นมาใช้ร่วมกับระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์ของหน่วยงานเมื่อต้องการนำเครื่องคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์ชนิดพกพาส่วนบุคคลมาใช้ร่วมกับระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์ของหน่วยงานสิ่งที่ควรปฏิบัติเจ้าของอุปกรณ์ต้องทำการติดตั้งโปรแกรมป้องกันไวรัสคอมพิวเตอร์ให้เพียงพอและทำการอัปเดตเวอร์ชันให้เป็นปัจจุบันอยู่เสมอนำเครื่องคอมพิวเตอร์ส่วนตัวมารับการตรวจสอบจากผู้ดูแลระบบของหน่วยงาน หรือต้องได้รับอนุญาตจากหัวหน้าหน่วยงานก่อนนำอุปกรณ์เหล่านั้นเข้าสู่ระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์ของหน่วยงานเมื่อมีการนำอุปกรณ์สื่อบันทึกข้อมูลชนิดพกพาเช่น USB, flash drive, external hard disk มาใช้ในการปฏิบัติงานร่วมกับเครื่องคอมพิวเตอร์ลูกข่ายเจ้าของอุปกรณ์จะต้องทำการตรวจสอบไวรัสคอมพิวเตอร์ก่อนทุกครั้ง เมื่อจําเป็นต้องทําสําเนาข้อมูลสารสนเทศของหน่วยงานและนําออกไปใช้ภายนอกหน่วยงานต้องดูแลป้องกันไม่ให้เกิดความเสียหายต่อระบบความปลอดภัยของข้อมูลสารสนเทศหน่วยงานโดยถือเป็นความรับผิดชอบของเจ้าของอุปกรณ์ยกตัวอย่างในรพีได้นําข้อมูลผลการตรวจวิเคราะห์ทางห้องปฏิบัติการใส่ในแฟลตเดลและนอมั่กลับไปที่บ้านเพื่อทําการวิเคราะห์และประมวลผลข้อมูลในตอนกลางคืน กรณีนี้ในรพีมีความรับผิดชอบที่จะต้องดูแลป้องกันไม่ให้ข้อมูลผลการตรวจวิเคราะห์ทางห้องปฏิบัติการรั่วไหลไปยังบุคคลอื่นเนื่องจากข้อมูลนั้นเป็นความลับของลูกค้าและเป็นความลับของหน่วยงานหากทำการสำเนาข้อมูลของหน่วยงานไปวางในอุปกรณ์ชนิดพกพาส่วนบุคคลเมื่อใช้งานเรียบร้อยแล้วให้ลบข้อมูลนั้นออกจากสื่อบันทึกข้อมูลแบบถาวรด้วยการกดปุ่ม Shift พร้อมกับปุ่ม Delete หรือทำการ format อ,อุปกรณ์นั้นทันที เจ้าของอุปกรณ์ต้องทำลายแฟ้มข้อมูลหรือข้อมูลสำคัญในอุปกรณ์ชนิดพกพาส่วนบุคคลก่อนที่จะทิ้งหรือส่งอุปกรณ์ที่มีข้อมูลสารสนเทศของกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ไปซ่อมเพื่อป้องกันข้อมูลของหน่วยงานรั่วไหลไปสู่บุคคลอื่นอาจทำให้หน่วยงานเสียหายได้กรณีการส่งอุปกรณ์ซ่อมแล้วข้อมูลรั่วไหลนี้เราอาจเคยได้ยินข่าวยกตัวอย่างดาราถ,ถ่ายภาพโป๊เปลือยของตนเองไว้ในโทรศัพท์มือถือส่วนตัวแล้วทำโทรศัพท์ไปซ่อมโดยไม่ได้ลบภาพเหล่านั้นออกก่อน ต่อมามีภาพโป๊เปลยของตนเองหลุดไปโพสในอินเทอร์เน็ตทำให้เสียชื่อเสียงตัวอย่างนี้เพื่อให้ท่านเห็นความสำคัญของการลบข้อมูลออกจากอุปกรณ์ก่อนส่งซ่อมแทงจำหน่ายหรือยกอุปกรณ์นั้นให้บุคคลอื่นนั่นเองสิ่งที่ไม่ควรปฏิบัตินำเครื่องคอมพิวเตอร์ส่วนตัวที่ยังไม่ผ่านการตรวจสอบจากผู้ดูแลระบบของหน่วยงานหรือยังไม่ได้รับอนุญาตมาใช้งานในระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์ของหน่วยงาน กรณีนี้หากพบความเสียหายต้องถูกดำเนินการตามระเบียบราชการและอาจถูกดำเนินการตามกฎหมายยกตัวอย่างเช่นการนำแฟลชไดรฟ์มาใช้กับคอมพิวเตอร์ของหน่วยงานแล้วทำให้ไวรัสในแฟลชไดรฟ์เข้าสู่คอมพิวเตอร์ทำให้ข้อมูลในคอมพิวเตอร์ของหน่วยงานเสียหาย <c oughs> การควบคุมทรัพย์สินสารสนเทศทรัพย์สินสารสนเทศหมายถึงเอกสารสื่อบันทึกข้อมูลแฟ้มข้อมูล ระบบสรารสนเทศและข้อมูลสารสนเทศข้อมูลระบบข้อมูลและทรัพย์สินด้านเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารของหน่วยงานยกตัวอย่างเครื่องคอมพิวเตอร์ระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์อุปกรณ์ต่อพ่วงกล้องถ่ายรูปเป็นตน้นการควบคุมหมายถึงการควบคุมการเข้าถึงทั้งในระดับกายภาพและระดับข้อมูลเพื่อป้องกันการาสูญหายของทรัพย์สินและข้อมูลสารสนเทศหรือป้องกันการาน,นำทรัพย์สินและข้อมูลสารสนเทศของทางราชการไปใช้ผิดวัตถุประสงค์หรือ เกิดการรั่วไหลของข้อมูลลับสิ่งที่ควรปฏิบตัติเมื่อผู้ใช้งานไม่อยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์หรือต้องลุกไปทำภารกิจอื่นควรลงชื่อออกจากระบบทันทีเพื่อป้องกันบุคคลอื่นสวมสิทธิใช้งานคอมพิวเตอร์ต่อภายหลังจากใช้งานเสร็จแล้วควรจัดเก็บเอกสารข้อมูลในการทำงานข้อมูลสำคัญหรือข้อมูลลับหรือสื่อบันทึกข้อมูลไว้ในสถานที่ที่มีความปลอดภยัยเช่นเก็บไว้ในตู้ที่สามารถล็อกกุญแจได้เป็นต้นสิ่งที่ควรปฏิบัติ เมื่อมีการสั่งพิมพ์เอกสารที่เป็นความลับให้นำเอกสารสำคัญหรือเอกสารที่เป็นความลับออกจากเครื่องพิมพ์ทันทีที่พิมพ์งานเสร็จหากมีการพิมพ์ผิดพิมพ์ซ้ำต้องเก็บบอกระดาษที่พิมพ์ผิดนั้นมาทำลายด้วยโดยการปั่นด้วยเครื่องทำลายเอกสารหรือฉีกเป็นชิ้นเล็กๆเ,เพื่อไม่ให้บุคคลอื่นสามารถอ่านข้อความที่สำคัญหรือข้อความลับนั้นได้อีก สิ่งที่ควรปฏิบัติหากจำเป็นต้องนำรัพย์สินของทางราชการไปใช้นอกสถานที่ต้องปฏิบัติตามประกาศกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เรื่องข้อปฏิบัติในการยืมรัพย์สินของกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ก่อนคืนรัพย์สินทุกครั้งผู้ยืมต้องระบอข้อมูลที่เป็นความลับออกจากตัวเครื่องก่อนเสมอผู้ยืมควรจะใช้งานทรัพย์สินของทางราชการด้วยความรับผิดชอบดูแลรักษาป้องกันให้ดีเหมือนเป็นสมบัติของตนเอง และนำส่งคืนทรัพย์สินของทางราชการในสภาพดีสะอาดพร้อมใช้งานสำหรับคนที่จะมาใช้งานต่อสิ่งที่ไม่ควรปฏิบัติลบทำลายทำสำเนาข้อมูลที่มีความสำคัญของกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ก่อนได้รับอนุญาตจากหัวหน้าหน่วยงานยกตัวอย่างนายระพีเป็นนักวิทยาศาสตร์ได้รับมอบหมายจากหัวหน้าให้บันทึกข้อมูลสรุปผลการทดสอบทางห้องปฏิบัติการะส,สมต่อเนื่องมาหลายปีไว้ในคอมพิวเตอร์ของหน่วยงาน เพื่อใช้สรุปเป็นสารสนเทศและแจ้งเตือนภัยสุขภาพต่อมาในระพีได้ลาออกจากราชการและเห็นว่าข้อมูลที่ตนเองบันทึกมาเป็นน้ำพักน้ำแรงของตนเองที่คนอื่นไม่ได้มีส่วนร่วมดังนั้นคนอื่นจึงไม่สมควรที่จะได้ใช้ประโยชน์จากข้อมูลนั้นจึงได้ทำการลบข้อมูลที่บันทึกไว้ทั้งหมดในคอมพิวเตอร์ก่อนจะออกไปการกระทำนี้ได้สร้างความเสียหายให้แก่ราชการกรณีนี้ในรพีจะถูกดำเนินคดีตามกฎหมายได้ สิ่งที่ไม่ควรปฏิบัติให้บุคคลภายนอกยืมคอมพิวเตอร์หรือคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กของหน่วยงานไม่ว่าในกรณีใดๆเว้นแต่การยืมนั้นได้รับการอนุมัติเป็นลายลักษณ์อักษรจากหัวหน้าหน่วยงานยกตัวอย่างในระพีเป็นหัวหน้ากลุ่มงานซึ่งหน่วยงานได้จัดเตรียมคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กไว้ให้ใช้ในงานราชการโดยเป็นคอมพิวเตอร์ของราชการที่ใช้งานเฉพาะบุคคลต่อมาในระพีได้นำคอมพิวเตอร์ของทางราชการไปให้ลูกและภรรยาของตนเองใช้ กรณีนี้ไม่ว่าคอมพิวเตอร์นั้นจะมีข้อมูลสำคัญของหน่วยงานหรือไม่ในระพีก็มีความผิดตามระเบียบราชการะความรับผิดชอบของผู้ใช้งานสิ่งที่ควรปฏิบตัติผู้ใช้งานควรปฏิบัติตามข้อกำหนดและระเบียบความปลอดภัยเทคโนโลยีสารสนเทศของกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์อย่างเคร่งครัด การมอบชื่อผู้ใช้และรหัสผ่านให้บุคคลอื่นเข้าใช้งานหากพบว่ามีการกระทำผิดใดๆที่เกิดจากการใช้บัญชีนั้นท่านต้องรับผิดชอบต่อการกระทำความผิดที่เกิดจากการเข้าใช้งานนั้นตามกฎหมายสิ่งที่ควรปฏิบัติข้อมูลของทางราชการและข้อมูลของลูกค้าถือเป็นความลับการเผยแพร่โดยไม่ได้รับอนุญาตจากเจ้าของข้อมูลทั้งตั้งใจและไม่ตั้งใจถือว่ามีความผิดตามกฎหมายผู้ใช้งานต้องดูแลรักษาไว้ซึ่งความลับ ความถูกต้องของข้อมูลและป้องกันความเสี่ยงต่อการเข้าถึงข้อมูลสารสนเทศโดยผู้ไม่มีสิทธิ์โครมวิทยาศาสตร์การแพทย์ถือว่าข้อมูลส่วนตัวของผู้ใช้งานเป็นความลับจะไม่เปิดเผยต่อบุคคลอื่นโดยไม่ได้รับอนุญาตจากเจ้าของข้อมูลเว้นแต่การตรวจสอบข้อมูลตามกฎหมายของหน่วยงานที่มีอำนาจในการตรวจสอบข้อมูลได้โดยไม่ต้องแจ้งให้ผู้ใช้งานทราบ ต่อไปเราจะกล่าวถึงบทลงโทษตามแนวทางการจัดก,การความปลอดภัยด้านสารสนเทศของกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์โทษขั้นต้นว่ากล่าวตักเตือนด้วยวาจาและหรือระงับสิทธิการใช้เครื่องคอมพิวเตอร์และเครือข่ายเป็นเวลา15วันผู้ฝ่าฝืนขั้นต้นเกิดจากการฝ่าฝืนระเบียบโดยเล็กน้อยจากความไม่ตั้งใจหรือโดยบังเอิญเช่นเปิดให้ใช้แฟ้มข้อมูลร่วมกันแชร์ไฟล์โฟลเดอร์หรือการใช้อุปกรณ์ร่วมแชร์ซีดี โดยลืมกำหนดรหัสผ่านและหรือไม่ทำการยกเลิกการเปิดใช้แฟ้มข้อมูลร่วมกันหลังจากการใช้งานเสร็จสิ้นแล้วเป็นต้นสิ่งที่ไม่ควรปฏิบตัตินำอุปกรณ์ต่อพ่วงเข้ามาติดตั้งเพิ่มเติมในระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์ของกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์โดยไม่ได้รับอนุญาตจากผู้ดูแลระบบสิ่งที่ไม่ควรปฏิบตัติกระทำการรบกวนทำลายหรือมีพฤติกรรมเสี่ยงที่จะทำให้ระบบสารสนเทศของหน่วยงานต้องหยุดชะงัก โทษขั้นต้นว่ากล่าวตักเตือนด้วยวาจาและหรือระงับสิทธิการใช้เครื่องคอมพิวเตอร์และเครือข่ายเป็นเวลา15วันผู้ฝ่าฝืนขั้นต้นเกิดจากการฝ่าฝืนระเบียบโดยเล็กน้อยจากความไม่ตั้งใจหรือโดยบังเอิญยกตัวอย่างเปิดให้ใช้แฟ้มข้อมูลร่วมกันแชร์ไฟโฟลเดอร์ folder, หรือการใช้อุปกรณ์ร่วมแชร์ซีดีโดยลืมกำหนดรหัสผ่านและหรือไม่ทำการยกเลิกการเปิดใช้แฟ้มข้อมูลร่วมกันหลังจากการใช้งานเสร็จสิ้นแล้วโทษขั้นกลาง ร,งร,รงะรง,งับส,สิทธิการใช้เครื่องคอมพิวเตอร์และเครือข่ายเป็นเวลา2เดือนโทษขั้นสูงระงับสิทธิการใช้เครื่องคอมพิวเตอร์และเครือข่ายเป็นเวลา6เดือนโทษขั้นร้ายแรงระงับสิทธิการใช้เครื่องคอมพิวเตอร์และเครือข่ายเป็นเวลา1ปีและหรือหากละเมิดฝ่าฝืนก่อให้เกิดความเสียหายต่อผู้อื่นหรือต่อทรัพย์สินทั้งของทางราชการอย่างร้ายแรงจะต้องรับโทษตามระเบียบราชการหรือรับโทษตามกฎหมายโดยลำดับต่อไป ผู้ฝ่าฝืนขั้นรุนแรงเกิดจากการละเมิดกฎและสร้างความเสียหายให้แก่ระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์ของกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เช่นนำโปรแกรมคอมพิวเตอร์หรือข้อมูลที่มีไวรัสคอมพิวเตอร์มาติดตั้งใช้งานในระบบเครือข่ายของงบกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ทําให้เกิดการแพร่กระจายในเครือข่ายทําการติดตั้งเลขหมาย IP หรือนําเลขหมาย IP ของหน่วยงานไปใช้โดยไม่ได้รับอนุญาตทําให้เกิดความเสียหายแก่ระบบเครือข่ายทําการดาวน์โหลดไฟล์ที่มีขนาดใหญ่เกินกว่า1เมกะไบต์โดยไม่จําเป็น และในระหว่างเวลาราชการซึ่งมีการใช้งานระบบเครือข่ายอย่างหนาแน่นส่งผลกระทบต่องานราชการที่สำคัญใช้จดหมายอิเล็กทรอนิกส์ของกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ส่งจดหมายแบบกระจายถึงทุกคนที่เป็นสมาชิกเครือข่ายโดยไม่จำเป็นหรือการใช้ข้อความที่ไม่สุภาพส่งไปถึงบุคคลอื่นใช้ระบบอินเทอร์เน็ตของหน่วยงานในการฟังเพลงออนไลน์หรือเล่นเกมออนไลน์หรือสนทนาออนไลน์วิดีโอแชทในเวลาราชการ ล่วงละเมิดบุกรุกหรือรันโปรแกรมจนเป็นเหตุให้ระบบของคอมพิวเตอร์แม่ข่ายได้รับความเสียหายสร้างความเสียหายแก่โปรแกรมหรือข้อมูลหรือร์ดแวร์การเข้าถึงระบบโดยปราศจากความยินยอมหรือการอนุญาตของผู้ดูแลระบบพยายามขโมยรหัสผ่านหรือข้อมูลหรือพยายามจัดทะลุระบบรักษาความปลอดภัยของเครือข่ายคอมพิวเตอร์ภายในและภายนอกหน่วยงานการสร้างโฮมเพจส่วนตัวที่แสดงออกในลักษณะที่ขัดต่อกฎหมายกฎระเบียบและศีลธรรม นำข้อมูลที่ไม่เหมาะสมใส่ไว้ในโฮมเพจอาทิข้อความไม่สุภาพข้อมูลที่ขัดต่อพระราชบัญญัติลิขสิทธิ์และทรัพย์สินทางปัญญานำเสนอภาพลามกอนาจารภาพที่ไม่เหมาะสมหรือขัดต่อศีลธรรมประเพณีอันดีงามของไทยลงโฆษณาหรือข้อมูลทางด้านการค้าล่วงละเมิดสิทธิ์ของผู้อื่นก่อความวุ่นวายที่ขัดต่อกฎระเบียบนี้ หรือสร้างความเดือดร้อนรบก,กวนการทำงานของผู้ใช้อื่นในระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์ของหน่วยงานละเมิดกฎระเบียบขั้นต้นซ้ำมากกว่าหนึ่งครั้งโดยเจตนามาถึงตอนนี้ท่านได้เรียนรู้สิ่งที่บุคลากรใหม่พึงรู้ถึงแนวทางปฏิบัติได้แก่การดูแลเครื่องคอมพิวเตอร์ของราชการที่ใช้งานเฉพาะบุคคลการกำหนดรหัสผ่านเครื่องคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลการยืนยันตัวตนหรือพิสูจน์ตัวตน การใช้งานเครื่องคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์ชนิดพกพาส่วนบุคคลการควบคุมทรัพย์สินสารสนเทศความรับผิดชอบของผู้ใช้งานบทลงโทษตามแนวทางการจัดการความปลอดภัยด้านสารสนเทศของกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ซึ่งล้วนแต่มีความสำคัญที่ควรนำไปสู่การปฏิบัติอย่างเคร่งครัดตอนนี้เรามาทำแบบทดสอบความรู้ความเข้าใจกันนะคะขอให้ท่านนำโทรศัพท์มาสแกน QR Code ที่ปรากฏหรือกดลิงก์แบบทดสอบแล้วทำแบบทดสอบให้เวลา20นาที ขอให้ท่านผ่านการทดสอบและมีความสุขในการทำงานนะคะขอบคุณที่ให้ความสนใจค่ะ